สวัสดีค่ะ ย่าจะมาเนี่ย ขึ้นช่ายย่าประมาณ2 เดือนเนี่ยที่ปลูกรุ่นแรก ย่าจะมาขยายใส่ กระป๋องเนี่ยแขวนไว้ เพราะหนามากเลยอะ อันเนี้ยหนามากเลยอะขึ้นช่ายย่า ที่ถ่ายให้ดูคราวที่แล้วนู่นอะ นี่ประมาณ2 เดือนแล้ว แต่เขาหนา หนาแบบเวลาเราถอนแล้วต้นเล็กมันก็ไปด้วย ย่าก็เลยว่า จะขยาย ใส่กระป๋องแขวนไว้ ให้ต้นเขาใหญ่หน่อยเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย เนี่ยตะกร้าเนี้ยจะถี่มากเลยอ่ะดูสิ เนี่ยถี่มากเลยอะ รากลอยขึ้นมาถี่แบบแน่นเลยอ่ะย่าก็เลยว่าจะขยายหน่อยหนึ่ง สัก4-5กระถางเนี่ยย่าซื้อกระถางมาแล้วย่ากะว่าจะแขวน ทีนี้ ย่าก็จะแขวนนะ จะเอาดินนั่นแหละ อันเนี้ย ดีมากเลยอะงามมากเลยอะแต่ทีนี้ย่าโรยหนาขึ้นไปไง ย่า จะแงะข้างๆเนี่ย นี่ไง ต้นเล็กนิดเดียวเอง แต่มีต้นใหญ่ด้วยเนี่ย ย่าจะแงะอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กระถาง นี่รากมันน้อยไง รากเพราะว่าย่าโรยเยอะไปหน่อยนึง ย่ากะว่าจะแขวนใส่กระป๋องเอาลงก่อนละ เอาลงก่อนเดี๋ยวเอาตะกร้านี้วาง ตะกร้านี้วาง เนี่ยตะกร้านี้วาง ย่าก็จะเอาดินใส่ก่อน ย่าผสมดินไว้แล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวจะ แขวนเอาดินใส่ก่อน เอาดินใส่ก่อนเดี๋ยวเอากล้องต่ำหน่อยเนี่ยย่าจะเอาดินใส่แล้วก็ จะเพาะจะขยายขึ้นช่ายมาหน่อย อันนี้เราก็แขวนไว้มันก็ เขาก็จะงามโอ้โหขี้งัวมาอยู่ข้างล่าง มีคุยไม่ทั่ว ย่าก็จะแขวนไว้เงี้ย ไม่ต้องใส่ดินเต็มเท่าไหร่อ่ะ อีกหน่อยก็ได้ อันนี้แกบดำกับผสมกับขี้งัวกับปุ๋ยหมักใบไม้ ย่าก็เลยว่า ข้างหน้าบ้านก็เสียงดังลั่นเลย ย่าก็เลยว่าจะวันนี้สงสัยจะต้องเอาสัก2 กระถาง เอา มันเกาะกันมันทีไง ก็เลยเกาะกันมากมายอ่ะแต่ถ้าดึงแล้วกลัวมันจะตายเอาเถอะ หมดเนี่ยแหละฝังไว้เลย อันไหนรอดก็รอดอันไหนไม่รอดก็ ก็ปลูกใหม่ เพราะมันเยอะอะตะกร้านี้เยอะมากเลย ตะกร้านี้เยอะ แต่เนี่ยต้องเอาไว้ที่ร่มก่อนนะเนี่ย แล้วถ้าตากแดดแล้วคงจะไม่รอดอะได้แล้วเนี่ย วางแบบเนี้ย เอาสัก3-4กระถางซื้อกระถางไม่เยอะ เอาดินหมดนี่แหละ ดินหมดก็ใช้ได้นะ ดินหมดก็ไม่ พอ เพราะผสมไว้แค่นี้ปรุงดินไว้แค่นี้ไง ถ้าเกิดเราไม่ปรุงดินนะ เขาก็จะไม่งามไง เพราะว่าผักชีอะเราใส่อะไรแรงๆไม่ค่อยได้ ขึ้นช่ายไม่ใช่ผักชี ขึ้นช่ายเนี่ยเราใส่อะไรแรงๆไม่ได้ ทีนี้ถี่มากเลย ทีนี้เขาก็โตเราก็จะถอนไม่ได้ถอนกินไม่ได้ ถ้าเราไม่แยก ถี่มาก อันนี้ปลูกก็สองต้น บางทีเขาก็รอดบางทีเขาก็ตายก็มีปลูก เพราะว่าบางทีเราถอนแล้วรากเขาขาดไง นี่รากจะขาดแล้ว เพราะมันถี่มากอะเที่ยวนี้เที่ยวหน้าย่า ครั้งที่สองย่าทำไม่ถี่แล้ว ย่าทำห่างแล้วเนี่ย อันนี้จะเอาไว้แบบนี้เลย เพราะว่าแยกไม่ได้แล้วต้นเล็กเดี๋ยวเขาจะตาย เอาดินคลุมไปเลย เดี๋ยวเขาจะตาย เอาดินคลุมถ้า แฉะมากไปเขาก็จะตายใหม่ๆอ่ะ ไปใส่อะไรมากๆไปบำรุงมากไปอ่ะ เขาก็ตายเหมือนกันเหี่ยว ต้องเอาพอดีอ่ะพวกผักพวกขึ้นช่ายพวกผักชีเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เนี่ยรดน้ำแฉะเกินไปเขาก็จะตาย เนี่ย ได้อีกกระถางแล้ว เดี๋ยวแฝง อันนี้ดินจะได้กี่กระถางไม่รู้ เขาก่อนมีก้นมีขี้งัวเยอะ เพราะย่าเทก้นไว้เยอะไงแล้วก็เทดินออกไป ก็มันก็เลยแบบอยู่ข้างก้นเยอะ เขาก่อน มีทั้งเปลือกไข่มีทั้งอะไรย่าผสมไว้ ใส่ไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเขาออกรากมาเขาก็งามเลยค่ะ พอเราผสมไว้หลายวันแล้ว พอย่าผสมไว้หลายวันแล้ว ถี่เกินการเลยอาจจะเจาะทีละหน่อยก็ไม่ได้ นี่เนี่ย ปักไปอย่างนี้เลย แล้วกบเลย กบเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่รอด ย่าก็ซื้อกระถางกระถางก็ใบ15 บาทนะ แพง กระถางละแพง15 บาท เนี่ย ปลูกไว้ให้สวยๆงามๆมีความสุขกับใบไม้ไอ้ต้นไม้เรางามมีความสุขอ่ะ ถ้าเราปลูกไว้ต้นไม้เรางามมีความสุขอ่ะ เช้ามาย่าก็มาจ้องต้นไม้ย่าแล้ว เพราะย่าอยู่บ้านส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรละ เอาละ อีกหน่อย โหริมๆนี่ได้เยอะเลย ทีนี้เนี่ยจำไว้เลยว่าเราอย่าทำถี่โรยเม็ดเยอะเกินไปซองหนึ่งต้องได้สัก3-4ตะกร้าเนี่ย อันนี้ซองหนึ่งโรยหมดเลยย่า โรยหมดเลยไม่ได้เอาไว้เลย ซองหนึ่งอะย่าเอาหมดเลย นี่สี่กระถางละ ดินยังไม่หมดเดี๋ยวประมาณ2กระถาง2กระถางก็พอแล้ว งามด้วย แต่ยังถอนกินไม่ได้เพราะว่า มันโตไม่เสมอกันมันถี่ไง พอดึงต้นเล็กๆก็ไปหมด เนี่ยข้างๆโอ้โหถี่ เนี่ยมันถี่อ่ะ มันถี่ ต้นมันเล็กๆต้นใหญ่มีต้นเล็กก็มีถ้าเราไม่ เราถอนกินต้นใหญ่ต้นเล็กมันก็ไปหมด ขึ้นมาเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ขึ้นเอาไปด้วยเผื่อรอด ขึ้นมาแบบนี้ไม่รู้รอดหรือเปล่าต้นเล็กเนี่ย ทำไว้อย่างเงี้ย ดินจะได้อีกกระถางนะ เดี๋ยวลองดูก่อนให้หมดนี่แหละเพราะว่าซื้อไม้ลวดมันใหญ่อัน อันนี้แน่น ซื้อมา10 ใบอ่ะ150กับไม้แขวนอีก10 อัน อันละ6 บาทไม้แขวน ได้อีกกระถางนึงนะป่ะ ไม่ได้เดี๋ยวเอาเก็บดำใส่ไป คงต้องเอาเก็บดำใส่อีกหน่อย เพราะว่า มันจะน้อยไปดี เอาไอ้ที่ปรุงแล้วเอาดินที่ปรุงแล้วมาใส่ไปข้างก้น เก็บดำใส่ข้างหน้า ติดย่าเสียดายซื้อเขาทั้งนั้น แต่ว่าย่าชอบปลูกอ่ะย่าก็เลยตัดใจซื้อ เดี๋ยวคว่ำก่อน เนี่ยเก็บดำหน่อย นี่เก็บดำอยู่ตรงนี้ ถุงละ100ซื้อมาเก็บดำ เป็นนี้ เก็บดำยาก ใส่ข้างบนปะมันได้ เต็มเอาแค่นี้ เดี๋ยวถอนอีกเที่ยวก็พอ อันนี้ก็ไว้ให้โตแบบนี้แหละเนี่ย พอเราถอนมันก็ขึ้นแบบนี้เลย เพราะว่ามันถี่ไงเนี่ย ไม่รู้รอดหรือเปล่า ดึงมาแบบนี้เนี่ยพอถอนแล้วตัวเล็กตัวน้อย ต้นเล็กต้นน้อยมันขึ้นมา เพราะว่ารากเขาจะลอยอยู่ไงพวกผัก ขึ้นช่ายผักชีอะไรเนี่ย เนี่ยเพราะย่าเอาถี่เกินไป เป็นบทเรียนเลยต้องไม่ให้ถี่แค่นี้พอ ทีนี้ก็ให้เขาออกมาห่าง เนี่ยที่โตก็กินได้ก็มีแต่ว่าถ้าถอนขึ้นมาต้นเล็กก็ตายอีกต้นเล็กก็ดึงขึ้นมาอีก ย่าก็เลยยังไม่ถอน เนี่ย กบไปอย่างนี้ก่อน อันนี้แค่นี้ก็พอก่อน อันนี้ก็เหลือนี่ก็คงจะให้ต้องให้โตในนี้ละ เพราะย่าก็เอาไว้ ว่ารอปรุงดินก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ใหม่ เนี่ย สวยมาก สวยมากอ่ะ เหลืออีก3กระถางดินหมดดินยังไม่ได้ปรุง ไม่ได้ปรุงแล้วไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวย่าก็จะ อยากจะแฝนเลยอ่ะอยากจะเอาไม้แฝนเลย ย่าวันนี้คงจะมีแค่นี้ละจ้ามาปลูกผักชีไปเรื่อย อันนี้ก็อยู่อีกเยอะนะเนี่ยงามมากเลยเนี่ย ไอ้ไม่ใช่ผักชีใบเลื่อยขึ้นช่าย ย่าก็มาขยายพันธุ์ขึ้นช่ายว่าใส่กระถางไว้บ้างแต่มันก็อยู่อีกเยอะมันหนามากอ่ะ พอย่าโรยเยอะเกินไปไง ย่าก็เลยหนาเนี่ยสวยมากเลยอันเนี้ยเนี่ยที่ปลูกคราวก่อนนู้นน่ะที่ย่าปลูก คลิปขึ้นช่ายอ่ะอันนี้ย่าก็เลยว่า วันนี้มาขยายขึ้นช่ายวันนี้คงจะมีแค่นี้สวัสดีค่ะ